ดีค่ะพี่แพรนะคะก็ดีใจเนาะได้มาแบ่งปันนะคะวันนี้มีเรื่องลับๆมาฝากสามเรื่องค่ะเรื่องที่หนึ่งคือผลลัพธ์เรื่องที่สองคือเคล็ดลับและเรื่องที่สามคือ ความลับค่ะ นะคะเรื่องที่หนึ่งผลลัพธ์นะคะพี่แพรเองเนี่ยก็ รับประทาน IGBerry เป็นเวลาห้าเดือนนะคะตั้งแต่วันที่ตั้งใจจนถึงวันนี้นะคะผลลัพธ์คืออะไรนะคะผลลัพธ์เรื่องที่หนึ่งคือรอบแขนนะคะลดลงไปหนึ่งนิ้วครึ่ง นะคะรอบแขนนี่เลยนะคะ เรื่องที่สองนะคะข้อที่สองคือ รอบขาลดลงไปสองนิ้วค่ะ โชว์ค่ะโชว์ และ ผลลัพธ์อันที่สามคือรอบเอวลดลงไปสามนิ้วครึ่งค่ะ นะคะสิ่งที่ได้กลับมาคืออะไรรู้ไหมคะคือกล้ามเนื้อที่ดีมากขึ้นเมื่อก่อนตูดห้อยค่ะตูดห้อย เดี๋ยวนี้ไม่ห้อยแล้วนะคะ หุ่นดีขึ้นแล้วนะคะน้ำหนักลงไม่เยอะค่ะลงแค่สี่กิโลแต่สิ่งที่ได้คือความแข็งแรงเพราะว่าพี่แพรเนี่ยออกกำลังกายทุกเช้านะคะนี่คือ จะวิ่งเนี่ยวันละประมาณสองกิโลครึ่งถึงสามกิโลนะคะ ทุกทุกเช้าจะทำพฤติกรรมอย่างนี้อย่างสม่ำเสมอถ้าวันไหนมีภารกิจต้องออกไปข้างนอกก็เรียกว่าประมาณเช้าก็วันเว้นวันที่จะต้องไปออกกำลังกายเพราะเราเคยมาแล้วค่ะเราไม่ออกกำลังกายเนี่ยมันไม่ลงนะคะ และข้อที่สองนะคะข้อที่สองความเขาเรียกว่าเคล็ดลับนะคะเคล็ดลับคืออะไรก็คือรับประทานผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยนะคะ อย่างที่เขาแนะนำเลยนะคะหลังอาหารทุกมื้อนะคะและเคล็ดลับก็คือมื้อไหนที่เรารับประทานแป้งและน้ำตาลเยอะเป็นพิเศษสองซองไปเลยค่ะเพื่อนๆสองซองไปเลยนะคะและเคล็ดลับที่ต้องบอกว่าสำคัญมากๆเลยนะคะก็คือ อย่าลืมรับประทานก่อนนอนค่ะ เหตุผลคืออะไรรู้ไหมคะเวลาที่เราหิวพี่แพรเนี่ยทำ ไอ เอฟ ด้วย มื้อสุดท้ายจะไม่เกินสี่โมงเย็นพอไม่เกินสี่โมงเย็นนะคะมันก็จะมีเวลาที่มันแบบกว่าจะนอนมันยาวเลยนะคะแล้วเราก็จะรู้สึกหิวพอใจเรารู้สึกหิวสมองเรามันจะเป็นยังไงคะมันจะบอกว่าฉันหิวฉันหิวแล้วมันก็จะ memory เอาไว้นะคะพอเรารับประทาน IGBerry มื้อก่อนนอนอารมณ์ของเราจะดีขึ้นเราจะไม่รู้สึกหิวเราจะรู้สึกอุ่นๆอยู่ในท้องแล้วเราก็จะหลับไปด้วยความรู้สึกสบายใจเพราะฉะนั้นเนี่ยสมองมันก็จะไม่เก็บจำในสิ่งที่จะทำให้เรารู้สึกโยโย่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ไม่ได้ทานมื้อก่อนนอนลองทานมื้อก่อนนอนดูนะคะหลังจากนั้นพอเราตื่นขึ้นมานะคะพอตื่นขึ้นมาเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเราสดชื่นแม้ว่าท้องเราจะร้องจอกจอก เราจะรู้สึกอย่างนั้นจริงๆค่ะ แล้วสิ่งที่เราได้คืออะไรรู้ไหมคะ จากการเรียนรู้เรารู้ว่าเวลาที่ท้องร้อง ก็คือเวลาที่ร่างกายกำลังทำปฏิกิริยาแบบหนึ่ง เขาเรียกว่า autophagy autophagy คือการที่เซลล์ดีไปกินเซลล์เสื่อม แล้วจะทำให้เราไม่แก่ ต้องบอกว่ามันเป็นเคล็ดลับจริง ๆนะคะ Autophagy ค่ะ Autophagy คือเซลล์ดีกินเซลล์เสื่อม เพื่อทำให้เราเนี่ยเซลล์เสื่อมมันจะมันจะหายไปเขาเรียกว่ารีรีไซเคิลร่างกายเรามันสามารถรีไซเคิลได้นะคะ และ เราก็ใช้จังหวะเวลาตรงนั้นค่ะ หลังจากที่เราไม่ได้กินข้าวมาตั้งแต่สี่โมงเย็นจนถึงเช้า แล้วท้องเราร้องจอกๆถูกไหมคะเขาบอกว่ามันเป็นจังหวะที่เป็นเวลาทองเลยนะคะ ให้เราออกกำลังกายในช่วงนั้น เพราะว่ามันจะเป็นการเร่งทำให้ร่างกายเนี่ยได้ใช้พลังงานจากไขมันเต็มที่ค่ะ นี่คือเคล็ดลับค่ะ และความลับ ความลับก็คือว่าเวลาที่เราจะลดน้ำหนัก เวลาที่เราจะดูแลตัวเองนะคะ บางท่านอาจจะน้ำหนักลงเร็ว บางท่านจะอาจจะน้ำหนักลงช้า เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำนะคะ อย่ากังวลเรื่องน้ำหนัก ให้เราวัดรอบแขน วัดรอบขานะคะ แล้วก็วัดรอบเอวเอาไว้ค่ะ แล้วดูแลตัวเองอย่างที่พี่แพรแนะนำนะคะ ต่อเนื่องต่อไปเรื่อยๆ แล้วเราจะรู้ค่ะว่า สัดส่วนของเราดีขึ้นทุกๆวันค่ะขอบคุณค่ะ